เพชรพารวยสวัสดีสิบสี่สุผู้สุคนกับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ เมื่อวันพุธกับพวกเขาพี่น้องเมื่อวันพุธเขาตะเลขวิ่ง เขาตะเลขวิ่งลูด เมื่อวันพุธมันออก สี่แปดเก้าล่างศูนย์สี่ ของอาจารย์ไก่นี่เขาตะเลขวิ่ง สี่กับเก้ามาบนมาลางเนาะพี่น้องเนาะสี่กับเก้ามาบนมาลาง แต่พอจับคู่ว่าเขาพี่น้องจับคู่ว่าเขา ตะเลขวิ่งนี่ สี่กับมาเก้ากับมาเนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ไก่ เอา เอฟ ซี พี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเข้าฟรีได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดกระขีด ลงให้ สแกนไล่เขามาได้ วันศุกร์ วันศุกร์ ที่สี่ ตุลา หกเจ็ด ไก่พวกน้องพี่น้องไก่ได้ก็เยอะมาถึง ตีเงี้ยเงี้ย ลาวพัฒนา วิ่งลูด บนล่าง วิ่งลูดบนล่าง ห้า เจ็ด เพื่อเน้นที่ห้า เน้นห้ารองเจ็ด ตัวรองเจ็ด เด่นห้ารองเจ็ด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหกระวังเด้อพี่น้องเด้อ งวดมื้อหนึ่งบ่มาก็ต้องมางวดนี้แหละ ตามรัฐบาลไทย งวดมื้อหนึ่งบ่มา ห้าเจ็ด อืม ตรงกันเป๊ะเลยกับรัฐบาลไทยมาเด้อ ห้าหก ห้าเก้านี่ เจ็ด สาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก ถ้าพี่น้องมักเจ็ดหาก็จัดได้เด้อ เรียกอาจารย์ไก่เพิ่นมามากันได้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นจับขามแล้วเนี่ย ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้เพราะว่าเพิ่นจับขามแล้ว เจ็ดสี่เจ็ดหกนี่เจ็ดห้าจับเอา ถ้าพี่น้องเข้ามาเจ็ดห้า เพราะว่าเพิ่นจับขามแล้ว เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เห็นบ่ขาม ขามเจ็ดแปดขามมาเจ็ดเก้า มันมากมากตัวเพิ่นขาม ส่วนเลขสามตัว ศูนย์ ห้า เก้า สาม เจ็ด สี่ ส่วนเลขสามตัว ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าเก้า สามเจ็ดสี่ ส่วนตัวของเพิ่นก็คือหาเก้าละพี่น้อง ระวังเด้อ หกเก้าเก้าหก ขีดบ่ตรง เน้นสองคู่สองหาง ตัวเน้นตัวเด่น วันศุกร์ที่สี่ตุลาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเลขมีที่มาเอ้ย ของอาจารย์ไก่ บนล่างเพิ่นให้วิ่งหา กับเจ็ดเน้นที่หา ห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าเพิ่นเน้นหาเก้ากับเจ็ดสี่ เลขสามตัวนี่ศูนย์ห้าเก้าแล้วก็สามเจ็ดสี่ พี่น้องแคปหน้าจอนะครับได้มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งมาแรง บ่มักเข้ากับพาน เลขเป็นแค่แนวทาง เอาคอยพี่น้องโชคหมานกัน สุผู้สุคน จะเจ็บอย่าไข้จะจนเรื่อยๆแห้งปังๆกันมื้อแรงสองทุ่มครึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องได้อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม